โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม แล้วนะครับที่ช่องการเซเด็ตเอ็กซ์เช่นเคย วันนี้ผมก็จะมาล่าค่าหัวนะครับ PVP จาก 2.5 ล้านไป 3M นะครับ เป็นไฮไลท์นะครับ โอเค ใครอยากรับชมแล้วก็ไปดูกันเลยครับผม ขอด้วยขอด้วย โอ้โหเจ็บมาก แล้วผมตัวนี้ โอ้ยไม่ได้เข้าหัวว่ะ โดนคนนี้เขาล้าไปแล้ว นี่เหรอ แรงมาก ตัวให้โดน เอาละ วาย วิ่งก็ได้เอาเรื่องเอาเรื่องเขารู้จักโอ้โหเขาบุกมาเลย เขาบุกมา เกือบแล้ว เอาแล้วคนนี้เขามายุ่งอ่ะ โอ้ อะไรอ่ะ ไม่ยุ่งอ่ะ โอ้เอาคนนี้ด้วยแล้วกัน เขาหนีอ่ะ ไป มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยทั่ว โห เรียบร้อย ได้ครับผมแล้วครับผมนี่ เป็นการ PVP ที่ยาวนานมากเลยครับผม เกินโอเคครับผมเรื่องต่อไปกันเลยครับ อ้าวคุณผู้ชมเขายังไม่จบเว้ยเขาจะเอาผมอ่ะ ดูดิโอ้ โอเคได้อีกรอบหนึ่งพอ ไงครับตรงนี้ อุ้ย เฮ้ยโดนด้วย ไม่โดน เขาเล่นหมัดซุปเลยนะ รู้สึกว่าหมัดเขาน่าจะดุขึ้นเลย โอ้ มีทีด้วยเอาละ ไม่ได้หรอก ราชาบู นะครับผม ตูดตูด โอ้ โอ้ใกล้ตายแล้ว โอ้โห ไม่ตายอีก เรียบร้อย ไอ้การPVP นี่นานมากๆจริงๆครับ กว่าจะถึงตัวนี้มันยากเลยนะ เขาจะเอาอ่ะนะ หรือเปล่า น่าจะไม่นะครับผม เฮ้ย เขาไม่ได้เปิด PVP ด้วย เอาว่ะ โอเคคุณดูอุ้ย อ๋อนึกว่าจะเอาผม ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับผมดูลุง มาเอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้ผิดพลาดไปหน่อย ร้อยได้หนึ่ง ยาฮู โอ้โหได้ค่าหัวแล้วครับผม โอเค นี่นะครับผม ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้เป็น EP แรกนะ โอเคคนดู สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ